สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องราวจากเอกสารรายงานฉบับหนึ่งกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพิธีส่งมอบโครงการปรับปรุงอาคารเรียนที่โรงเรียนประถมสมบูรณ์ปากซีมัง ในสปปลาวค่ะ ดูเหมือนจะเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาในท้องถิ่นที่ เหมือนจะสำเร็จไปด้วยดีเลย
ครับ น่าสนใจมากครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองขุดคุ้ยข้อมูลสำคัญจากรายงานฉบับนี้ดูค่ะ เพื่อให้เข้าใจว่าเอ๊ะปัจจัยเบื้องหลัง ความสำเร็จนี่มันคืออะไรกันแน่ ตั้งแต่เรื่องงบประมาณ ใครทำอะไรตรงไหนบ้าง แล้วก็ ความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ที่ทำให้โครงการนี้มันเกิดขึ้นได้จริงอะค่ะ
ครับผม เราจะมาดูกันว่ามีรายละเอียดอะไรซ้อนอยู่บ้าง
เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ภาพรวมของวันส่งมอบกันก่อนเลย พิธีนี้จัดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนคะ
ครับ ตามรายงานเนี่ย พิธีมีขึ้นในตอนเช้าวันที่ 20 กันยายน 2025 ครับ
ค่ะ
จัดที่ตัวโรงเรียนประถมสมบูรณ์ปากซีมังเลย ที่บ้านปากซีมัง เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน ครับ
แล้วที่น่าสนใจมากๆ ตั้งแต่แรกเลยคือ รายชื่อผู้เข้าร่วมงานนะคะ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่พิธีส่งมอบอาคารเรียนธรรมดาทั่วไปนะคะ
ใช่ครับ รายชื่อนี้น่าสนใจทีเดียวเลยครับ
เพราะว่ามีบุคคลสำคัญเข้าร่วมเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ มีตั้งแต่ท่านบุญมีพิมพ์สอน ซึ่งเป็นถึงประธานสภาประชาชนแขวงคำม่วนเลยนะครับ
โอ้โห ระดับประธานสภาแขวงเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีท่านนางสุขเกษมสิทธิเดช หัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวง อันนี้ก็คือเทียบเท่ากับกรมศึกษาของแขวงเรานั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีตัวแทนจากภาคเอกชนรายใหญ่ด้วย ท่านยางสัวรองผู้อำนวยการบริษัทฝุ่นโปตัส อาซีโปตัสสากลลาวจำกัดผู้เดียว หรือเอเชียโปตัสที่เรารู้จักกันดี
บริษัทนี้ใหญ่มากในลาวเลยนะคะ
ครับผมยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีท่านประธานคณะกรรมการปกครองเมืองท่าแขก มีคณะกรรมการวัฒนธรรมสังคมจากสภาประชาชนแขวง
ค่ะ
ตัวแทนจากธนาคารหลักๆ ก็มาครับ ทั้งธนาคารพัฒนาลาวหรือ LDB และก็ธนาคารการค้าต่างประเทศลาวมหาชนหรือ BCAL
โอ้โห
ไหนจะบริษัทผู้รับเหมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆ พนักงานครูอาจารย์ผู้ปกครอง แล้วก็แน่นอนครับน้องๆนักเรียนคือมากันครบทุกระดับจริง ๆ
การที่ผู้บริหารระดับสูงของแขวง ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติอย่างท่านประธานสภา แล้วก็ฝ่ายบริหารอย่างท่านหัวหน้าแผนกศึกษา มาร่วมงานด้วยตัวเองแบบนี้ มันต้องมีความหมายพิเศษแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันบ่งบอกนัยยะสำคัญเลยล่ะครับ คือมันแสดงให้เห็นว่าโครงการนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของโรงเรียนแห่งนี้แห่งเดียว แต่มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญในระดับนโยบายของแขวงเลย หรืออาจจะถูกมองว่าเป็นโครงการตัวอย่างด้วยซ้ำไปครับ
หมายความว่า การปรับปรุงโรงเรียนเล็ก ๆ แห่งนี้ จริง ๆ แล้วอาจจะมีความหมายมากกว่าแค่การซ่อมแซมอาคารเรียนหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ การที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหลากหลายระดับขนาดนี้มารวมตัวกัน ตั้งแต่ระดับแขวง ระดับเมือง หมู่บ้าน ภาคเอกชน ธนาคาร ไปจนถึงผู้ปกครองนักเรียน มันสะท้อนภาพของความร่วมมือที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมาก
ค่ะ
และอาจจะเป็นการส่งสัญญาณถึงแนวทางการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่อื่น ๆ ของแขวงต่อไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วการที่มีผู้แทนจากบริษัทเอกชนรายใหญ่มาก ๆ อย่างเอเชียโปแทสเซียม และก็ธนาคารชั้นนำมาปรากฏตัวด้วยเนี่ย ก็ยิ่งตอกย้ำว่านี่ไม่ใช่แค่โครงการของรัฐอย่างเดียว แต่เป็นความพยายามร่วมกันของหลาย ๆ ภาคส่วนจริง ๆ
อืม น่าคิดมากค่ะ แสดงว่าเบื้องหลังพิธีส่งมอบที่ดูอบอุ่นเนี่ย อาจจะมีนัยยะเชิงนโยบาย หรือว่าการขับเคลื่อนที่มันใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ แล้วในพิธีวันนั้นนะคะ มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่มาที่ไปของโครงการนี้ไหมคะว่าแบบเริ่มต้นยังไง ใครเป็นคนรับผิดชอบหลักเลยแบบนี้
มีครับ มีการรายงานความเป็นมาของโครงการโดยท่านสุขสันต์พิจิก ซึ่งท่านเป็นรองหัวหน้าห้องการศึกษาธิการและกีฬาเมืองท่าแขก ห้องการก็คือสำนักงานนะครับ
อ๋อค่ะ
ท่านชี้แจงว่างบประมาณหลักๆ เลยเนี่ยที่ใช้ในการปรับปรุงครั้งนี้ มาจากแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงครับ ซึ่งทางแผนกก็ได้รับจัดสรรโดยตรงมาจากห้องว่าการแขวงคำม่วนอีกที
อ๋อ ก็คือเป็นงบประมาณจากระดับแขวงส่งลงมา
ถูกต้องครับ เป็นงบจากระดับแขวงลงมา
แล้วพอได้งบมาแล้วใครเป็นคนลงมือทำในพื้นที่จริงล่ะคะ
การดำเนินงานจริง ๆ ในพื้นที่เนี่ยมอบหมายให้ทางห้องการศึกษาธิการและกีฬาเมืองท่าแขก เป็นผู้รับผิดชอบหลักไปครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังอยู่ภายใต้การชี้นำแล้วก็การกำกับดูแลจากแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงอีกชั้นหนึ่งอยู่ดี
โครงสร้างการทำงานแบบนี้มันสะท้อนระบบราชการของสปปลาวยังไงบ้างคะ
ครับ ตรงนี้เราจะเห็นโครงสร้างที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือมีการจัดสรรงบประมาณจากระดับบน คือแขวง ลงมาสู่หน่วยงานเฉพาะทางก็คือแผนกศึกษา แล้วก็กระจายงานต่อไปยังหน่วยปฏิบัติในพื้นที่จริง ก็คือห้องการเมือง
ค่ะ
แต่ก็ยังคงมีการกำกับดูแลจากระดับแขวงอยู่ ซึ่งอันนี้เป็นนกลไกที่พบได้ทั่วไปในการบริหารโครงการภาครัฐของเขานะครับ
แล้วโครงสร้างแบบนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะในมุมของการบริหารโครงการ
ข้อดีก็คือมันมีความชัดเจนในสายการบังคับบัญชา แล้วก็การไหลของงบประมาณนะครับทำให้การติดตามตรวจสอบอะไรพวกนี้ทำได้ง่ายขึ้น และการกำกับดูแลจากระดับแขวงเนี่ยก็ช่วยให้มั่นใจเลยว่า โครงการมันจะดำเนินไปตามทิศทาง หรือมาตรฐานที่กำหนดไว้
อืม
แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากกระบวนการอนุมัติ หรือว่าการประสานงานระหว่างระดับเมืองกับแขวง มันมีความล่าช้าขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะกลายเป็นคอขวดได้เหมือนกัน
ค่ะ
อาจทำให้โครงการไม่คล่องตัวเท่าที่ควร แต่ว่าถ้าดูจากกรณีของโรงเรียนปากซีมังเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลเรื่องระยะเวลาการก่อสร้าง ที่เรากำลังจะคุยกันต่อไปเนี่ย ดูเหมือนว่ากลไกนี้จะทำงานได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพทีเดียวครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ก็เป็นการถ่วงดุลกันระหว่างการกระจายอำนาจให้ลงมือปฏิบัติ กับการควบคุมมาตรฐานจากส่วนกลางของแขวง ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญเลยค่ะ คือเนื้อหาหลักของการปรับปรุง ว่าเงินงบประมาณที่ได้มาเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรกับอาคารเรียนบ้าง แล้วใครเป็นผู้รับเหมาคะ
ครับ ผู้รับเหมาคือบริษัท LSEP ก่อสร้างจำกัดครับ
LSEP ก่อสร้างนะคะ
ใช่ครับ ส่วนมูลค่าโครงการทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 489,645,000 กีบครับ
โห 489 ล้านกว่ากีบ เกือบเกือบ 500 ล้านกีบเลยนะคะ
ใช่ครับ เกือบ 500 ล้านกีบ ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับสำหรับโครงการปรับปรุงโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ เยอะมาก แล้วด้วยงบขนาดนี้ขอบเขตงานนี้ครอบคลุมอะไรบ้างคะ
รายละเอียดงานที่ระบุในรายงานนะครับ ก็มีตั้งแต่ทำหลังคาใหม่ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับทำหลังคาใหม่ ตีฝ้าเพดานใหม่ ปรับปรุงพื้นอาคาร แล้วก็มีการเปลี่ยนประตูหน้าต่างบางส่วนด้วยนะครับ แล้วก็ทาสีอาคารใหม่ทั้งหมดเลย
โอ้โห
เรียกได้ว่าเป็นการยกเครื่องสภาพอาคารครั้งใหญ่พอสมควรเลยครับ ไม่ใช่แค่ซ่อมแซมเล็ก ๆ น้อยๆ
ฟังดูเป็นงานใหญ่จริง ๆ นะคะ ทั้งหลังคาฝ้า พื้น ประตูหน้าต่างทาสีใหม่หมด แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือเรื่องระยะเวลาดำเนินงานค่ะ รายงานบอกว่าเริ่มงานวันที่ 4 มิถุนายน 2025 แล้วสร้างเสร็จวันที่ 28 สิงหาคม 2025 เดี๋ยวนะคะ มิถุนา กรกฎาสิงหาคม นี่มันไม่ถึง 3 เดือนดีเลยนี่คะสำหรับงานขนาดนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ คืองานปรับปรุงโครงสร้างหลักๆ ของอาคารขนาดนี้ โดยเฉพาะงานหลังคา ซึ่งอาจจะต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย การที่ทำเสร็จได้ภายในเวลาไม่ถึง 3 เดือนเต็มดี หรือประมาณ 86 วันเนี่ย ถือว่ารวดเร็วมากจริง ๆ ครับ
เร็วมากเลยค่ะ
มันสะท้อนถึงประสิทธิภาพในการบริหารจัดการโครงการที่ผมว่าน่าจะต้องดีเยี่ยมเลยล่ะ ทั้งการวางแผน การเตรียมวัสดุ การบริหารแรงงาน การควบคุมการก่อสร้างของผู้รับเหมา รวมถึงการประสานงานแล้วก็การตรวจรับงานของทางห้องการศึกษาเมืองท่าแขกด้วยครับ
แล้วงบประมาณเกือบ 500 ล้านกีบกับระยะเวลาไม่ถึง 3 เดือนนี่ มันดูสมเหตุสมผลไหมคะ หรือว่ามันเร็วผิดปกติไปหรือเปล่า
การจะประเมินว่าสมเหตุสมผลหรือไม่เนี่ยจริง ๆ ต้องดูรายละเอียดของแบบก่อสร้าง วัสดุที่ใช้ แล้วก็สภาพหน้างานจริงด้วย ซึ่งรายงานไม่ได้ให้ข้อมูลลึกขนาดนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการปรับปรุงอาคารที่มีขอบเขตงานชัดเจนแบบเนี้ยถ้ามีการวางแผนที่ดี เตรียมการพร้อม แล้วก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคหน้างานมากนัก การดำเนินงานให้เสร็จใน 3 เดือน ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้ครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังถือว่าค่อนข้างเร็วอยู่ดี และต้องอาศัยการจัดการที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆครับ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับโครงการปรับปรุงอาคารสาธารณะในบริบทอื่น ๆ ที่เราอาจจะเคยเห็นว่าใช้เวลานานกว่านี้ ความรวดเร็วขนาดนี้อาจจะเป็นผลมาจากความมุ่งมั่นที่ทำให้เสร็จทันเปิดเทอม หรืออาจจะเป็นเพราะรูปแบบอาคารมันไม่ได้ซับซ้อนมากนักทำให้งานมันเดินหน้าไปได้เร็ว แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ การที่งานเสร็จทันตามกำหนด ก็ถือเป็นความสำเร็จที่สำคัญมากๆของโครงการนี้ครับ
ค่ะ เป็นประเด็นเรื่องประสิทธิภาพการจัดการที่น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ ทีนี้นอกจากตัวอาคารที่ได้รับการปรับปรุงจนสวยงามแล้ว อีกไฮไลท์สำคัญของงานนี้ที่มีการพูดถึงเยอะมากก็คือเรื่องของการสนับสนุนจากภายนอก โดยเฉพาะจากภาคเอกชนใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นอีกจุดที่เด่นมากในพิธีเนี่ยมีการมอบใบย้องยอ หรือก็คือใบประกาศเกียรติคุณนั่นแหละครับ ให้กับหน่วยงานต่างๆ ที่ร่วมสนับสนุนทุนทรัพย์ในการปรับปรุงครั้งนี้ด้วย ซึ่งรายชื่อและจำนวนเงินสนับสนุนนี้น่าสนใจมากครับ
ใครสนับสนุนเท่าไหร่บ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่สุดเลยก็คือบริษัทฝุ่นโปตัส RC โปตัสสากลลาวจำกัดผู้เดียว หรือเอเชียโปแตสที่เราพูดถึงไปตอนต้นนะครับ
ค่ะ
บริษัทนี้มอบเงินสนับสนุนสูงถึง 300 ล้านกีบเลยครับ
300 ล้านกีบ จากบริษัทเดียว นี่มันเกินครึ่งของมูลค่าโครงการทั้งหมด 489 ล้านกีบเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นสัดส่วนที่สูงมากจริง ๆ ครับ นอกจากนั้นก็มีธนาคารพัฒนาลาวสาขาแขวงคำม่วน หรือ LDB สนับสนุน 60 ล้านกีบ
ค่ะ
ธนาคารการค้าต่างประเทศลาวมหาชน หรือ BCEL สนับสนุนอีก 50 ล้านกีบ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกบริษัทครับ คือบริษัทแสงสุริยาคูณทรัพย์ที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมจำกัดผู้เดียวอีก 20 ล้านกีบ
โห
รวมๆแล้วเนี่ย เฉพาะจาก 4 หน่วยงานนี้ ทั้งเอกชนและธนาคาร ก็สมทบทุนเข้ามาถึง 430 ล้านกีบแล้วครับ
430 ล้านกีบ ตัวเลขนี้น่าทึ่งมากเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นบทบาทที่โดดเด่นมาก ๆ ของภาคเอกชน แล้วก็สถาบันการเงินในการสนับสนุนโครงการนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ เงินสนับสนุนจาก 4 หน่วยงานนี้รวมกัน 430 ล้านกีบ นี่คือเกือบจะเท่ากับงบประมาณทั้งโครงการ 489 ล้านกีบเลยทีเดียว
จริงด้วยค่ะ
ซึ่งมันทำให้เราอาจจะมองได้ว่า งบประมาณตั้งต้นจากภาครัฐเองเนี่ยอาจจะครอบคลุมแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่เงินสนับสนุนก้อนใหญ่จากภายนอกนี่แหละครับ ที่เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงได้อย่างสมบูรณ์แบบนี้
แบบนี้เราจะเรียกว่าเป็น Public Private Partnerships หรือ PPP หรือว่าเป็นเรื่องของ CSR คือความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรคะ
ผมว่าอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับ หรืออาจจะผสมผสานกันอยู่ ถ้ามองในมุม PPP ก็คือการร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชน เพื่อพัฒนาบริการสาธารณะ ซึ่งในที่นี้ก็คือการศึกษาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามองในมุม CSR ก็คือ การที่องค์กรธุรกิจเขาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม โดยการสนับสนุนโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทเอเชียโปแตสซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ การบริจาคเงินจำนวนมากขนาดนี้ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย CSR ที่ชัดเจนของบริษัทอยู่แล้ว หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับภาครัฐในแขวงคำม่วนอยู่แล้วก็ได้ครับ
การที่บริษัทเอกชนเข้ามามีบทบาทสนับสนุนด้านการเงินมากขนาดนี้ มันมีนัยยะอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีหลายประเด็นเลยครับ อย่างแรกเลยคือ มันอาจจะสะท้อนถึงข้อจำกัดของงบประมาณภาครัฐเองก็ได้นะครับ ที่อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดทำให้ต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากภาคเอกชนมากขึ้น
อืม
อย่างที่ 2 การที่บริษัทใหญ่ ๆ อย่างเอเชียโปแตสแล้ว แล้วก็ธนาคารชั้นนำเข้ามาสนับสนุนเนี่ย ก็อาจจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรเขาด้วย และในขณะเดียวกันก็ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับทั้งภาครัฐ และชุมชนในพื้นที่ที่พวกเขาดำเนินธุรกิจหรือให้บริการอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าคิดนะครับ คือการสนับสนุนจำนวนมหาศาลจากบริษัทเดียว อย่าง 300 ล้านกีบเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดคำถามได้ว่า มีเงื่อนไขหรือความคาดหวังอะไรเป็นการตอบแทนหรือไม่ ซึ่งในรายงานก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วการสนับสนุนขนาดใหญ่ มักจะมาพร้อมกับการสร้างความสัมพันธ์เชิงกลยุทธ์ในระยะยาว หรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นการสร้าง goodwill ที่สำคัญมากๆครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามการมอบใบประกาศเกียรติคุณหรือใบย้องยอเนี่ยก็เป็นการแสดงความขอบคุณและยกย่องอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการสร้างแรงจูงใจให้เกิดการสนับสนุนในลักษณะนี้ต่อไปในอนาคตครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการลงทุนที่น่าจะได้ประโยชน์ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ แล้วการสนับสนุนเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องเงินทุนสำหรับปรับปรุงอาคารอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนจะมีเรื่องการมอบสิ่งของอื่น ๆ ให้โรงเรียนด้วย
ใช่ครับ ยังมีอีกส่วนหนึ่ง ในรายงานระบุว่ามีการมอบอุปกรณ์การเรียน แล้วก็อุปกรณ์กีฬาเพิ่มเติมให้กับโรงเรียนปักซีมังด้วยนะครับ
อ๋อ มีของด้วย
ครับ โดยมีคณะผู้นำของแขวงเป็นสักขีพยานในการมอบครั้งนี้ด้วย การมอบนี้ทำผ่านแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงครับ
แล้วใครเป็นผู้มอบคะรอบนี้
ก็เป็นผู้สนับสนุนรายเดิมเจ้าใหญ่เลยครับ บริษัทฝุ่นโปตาสอาซีโปตาสสากลลาวจำกัดผู้เดียว มอบอุปกรณ์มูลค่ากว่า 5 ล้านกีบ
ค่ะ
แล้วก็ธนาคารพัฒนาลาว สาขาแขวงคำม่วน หรือ LDB ก็มอบเพิ่มเติมอีกมูลค่า 10 ล้านกีบครับ
โอ้โห มีการสนับสนุนต่อเนื่อง
ครับ จุดนี้มันเหมือนเป็นการตอกย้ำแนวคิดเรื่องการสนับสนุนแบบองค์รวมนะครับ คือไม่ได้มองแค่เปลือกหรือตัวอาคารอย่างเดียว แต่ยังมองไปถึงไส้ในด้วย คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเรียนการสอนจริง ๆ ทั้งอุปกรณ์การเรียน แล้วก็อุปกรณ์กีฬา
ค่ะ
คือการมีอาคารที่สวยงามแข็งแรงมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าขาดสื่อการสอนหรืออุปกรณ์ส่งเสริมกิจกรรมต่างๆเนี่ย มันก็อาจจะไม่ช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาได้เต็มที่เท่าที่ควร
เหมือนเป็นการต่อยอดจากการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวนักเรียนโดยตรงเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจว่าคุณภาพการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาคารเรียนเพียงอย่างเดียวนะ แต่ต้องอาศัยปัจจัยส่งเสริมอื่น ๆ ควบคู่ไปด้วย การที่ผู้สนับสนุนหลักอย่างเอเชียโปแตสแล้วก็ LDB เข้ามาช่วยเติมเต็มในส่วนนี้ด้วยเนี่ย ก็ยิ่งทำให้โครงการนี้ดูสมบูรณ์ แล้วก็คำนึงถึงผลลัพธ์ทางการศึกษาอย่างแท้จริงมากขึ้น
อืม
เป็นการมองภาพที่เชื่อมโยงกันระหว่างฮาร์ดแวร์ คือตัวอาคาร กับซอฟต์แวร์ คือผู้อุปกรณ์การเรียนการสอน ซึ่งเป็นแนวทางที่น่าชื่นชมมากครับ
ฟังดูแล้วโครงการปรับปรุงโรงเรียนปากซีมังนี่ มีเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่คิดเหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้าให้สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ เราเห็นภาพอะไรที่ชัดเจนขึ้นบ้างคะ
ครับ ภาพที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ความสำเร็จของโครงการนี้ มันไม่ได้มาจากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้น แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็งของหลายภาคส่วนจริง ๆ ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ภาครัฐระดับแขวงระดับเมืองที่เข้ามาวางแผนจัดสรรงบ แล้วก็กำกับดูแล ไปจนถึงภาคเอกชน และสถาบันการเงินที่เข้ามาสนับสนุนทรัพยากรสำคัญ โดยเฉพาะเงินทุนก้อนใหญ่ แล้วก็แน่นอนครับ คือชุมชน ครูผู้ปกครองที่เป็นผู้รับประโยชน์โดยตรง แล้วก็อาจจะมีส่วนร่วมในทางใดทางหนึ่งด้วย
มันคือตัวอย่างของการระดมสรรพกำลัง เพื่อเป้าหมายเดียวกันเลยนะคะ ก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็โอกาสทางการศึกษาของเด็กๆ ในท้องถิ่น ผ่านการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอย่างอาคารเรียน แล้วก็สนับสนุนปัจจัยส่งเสริมการเรียนรู้อื่นๆ ควบคู่กันไปด้วย
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็น่าศึกษาเป็นกรณีตัวอย่างจริง ๆ ครับ และจากเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันก็มีคำถามหรือประเด็นที่น่าสนใจ ชวนให้เราคิดต่อยอดไปได้อีกนะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นว่า ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าโครงการนี้สำเร็จได้ด้วยดีมาก มีอาคารที่สวยงาม มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น มีอุปกรณ์ที่พร้อมขึ้นคำถามต่อไปก็คือ แล้วอะไรล่ะ คือปัจจัยที่จะทำให้คุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนดีขึ้นอย่างยั่งยืนจริงๆ
อืม นั่นสินะคะ
อาคารและอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นเพียงปัจจัยพื้นฐานเท่านั้น แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ อาจจะอยู่ที่คุณภาพของครูผู้สอน หลักสูตรที่ทันสมัย การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองในการส่งเสริมการเรียนรู้ที่บ้าน หรืออาจจะเป็นการได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากชุมชน และภาคเอกชนไม่ใช่แค่ครั้งคราวแบบนี้
ค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องมองระยะยาว
ใช่ครับ หรือถ้ามองในมุมของภาคเอกชน โดยเฉพาะผู้สนับสนุนรายใหญ่อย่างเอเชียโปตัสเนี่ย การทุ่มงบประมาณจำนวนมากขนาดนี้เพื่อการศึกษาเนี่ย มันเป็นเพียงกิจกรรม CSR เฉพาะกิจ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนกลยุทธ์ระยะยาวในการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ที่บริษัทเขาดำเนินกิจการอยู่
อืม
แล้วบทบาทของภาคเอกชนในการสนับสนุนการศึกษาในพื้นที่ห่างไกลเนี่ย ควรจะเป็นไปในทิศทางไหน ถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้จริง ไม่ใช่แค่การสร้างตึกสร้างอาคาร แต่เป็นการสร้างคน สร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างแท้จริง อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ทิ้งไว้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชน หรือชุมชนเอง ได้นำไปขบคิดต่อยอดจากความสำเร็จของโรงเรียนปากสีมังแห่งนี้ครับ